คำเตือน คลิปนี้มีคำพูดไม่เหมาะสม เด็กๆที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรดูกับผู้ปกครองหรือได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาเลยจ้ะทุกคนมาต่อกันนะคะ กับข่าวที่แล้วนี่คือด่านที่ 11 นะจ๊ะ วันนั้นเราผ่านไปถึงด่านที่ 11 เอ้ยมัน ไปทุกคน ไปกันเถอะทุกคน วันนี้เจ๊จะพาทุกคนปั่นจักรยานแบบเด็กแว้น เดี๋ยวจะพาผ่านอุ๊ อะไรอ่ะ เอ้าอ๋อมันห้ามโดนเหรอ เดี๋ยวจะพาทุกคนผ่านแบบ easy นะคะ Let's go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  เห็นไหม easy เดี๋ยววันนี้จะพาจบเลยคอยดู ดิฉันจะพาจบเกม Again ไปหนึ่ง วันนี้ เจ๊จะพาทุกคนจบเกมนี้แบบ easy นะคะ นี่คือด่านที่ 11 นะจ๊ะ ไม่ยากหรอก easy บอกเลย เห็นไหม easy ปึ๊บ เราแค่ต้องเล่นแบบมีสติ มีสติแล้วก็ต้องมีสตางค์โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว อ้าวแม่ผ่านได้ easy แม่ easy ด้วย อึ๊บอ๋อห้ามอีสีแดงด้วยนะคะ จริงๆตรงนี้เราผ่านไปแล้วนะเมื่อวันแต่ว่าพอดีว่าหมดเวลาต้องไปเล่นเกมก่อนอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็เลยจะมาเล่นในจบนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงเจ๊ทำได้ตรงนี้อะไรที่ยาก วันนั้นน่ะตรงนี้ก็จะผ่านอ่ะยานมากงานนานไม่ใช่ยาน นานมาก เห็นไหม easy อันนี้อย่าไปโดนมันอย่าไปโดนมัน เห็นไหม ระดับปรมาจารย์สตรีมเมอร์อันดับหนึ่งในประเทศไทย easy อะโดเอ้ย ไม่เท่าไหร่หรอกนะ เอ้ย ก็ไม่เท่าไหร่อะครับพี่ ผมคอยดูผมจะผ่านด่านนี้ไปเลย ผ่านด่านนี้ใน10 นาทีถึงหรือเปล่าเธอเข้าใจปะ ฮะ เห็นไหมเป็นเซียนแบบว่าอะไรนะ นักปั่นจักรยานระดับโลกทีมชาตินะคะ ทีมชาติประเทศไทยไทยไทย easy ไม่ขนามือเจ๊หรอกค่ะเอ้ยโอเคขนาดนี้หน่อยแหละมันจะไปยังไงอะ มันยากตรงปั่นจักรยานนี่แล้วไปยังไงอะ อ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อเข้าใจโอเค คุณพี่ลงไปใต้ดินก่อนค่ะโอเคเมื่อเขาลงไปใต้ดินแล้วก็ไปเห็นไหม easy เดี๋ยวเจ๊จะสอนเด็กๆนะคะ เวลาเล่นเกมพวกนี้อย่าใช้อารมณ์อย่าวู่วามอย่าคิดแต่ว่าจะไปจะไปอย่างนี้นะคะ เราต้องหัดเบรกหัดหยุดซะบ้างเพื่อใช้สติสมาธินะคะ วางแผนในการเดินทางไปข้างหน้า โอ้ <laughs> สอนเขาไปดูตัวเองเลย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเราต้องค่อยๆไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบยังไงถ้าเรารีบเราจะไม่ถึงเส้นชัยนะคะนี่คือทริคในการเล่นของเจนะคะเอาไปปรับใช้ได้นะคะเราต้องค่อยๆไปนะคะใจร้อนไม่ช่วยอะไรนะคะ ไลฟ์นี้ EP 2 เจ๊จะพยายามพูดเพราะจะได้ไม่ต้องเซ็นเซอร์เยอะนะคะเข้าใจไหมคะคำอุทานก็จะอุทานแบบไพเราะเพราะพริ้งเสนอหู เห็นไหมจะผ่านแล้วหน้าประตูอยู่ข้างหน้า ฮึบเป็นไง easy โอ้ยไม่เห็นจะยากเลย เห็นไหมมีแต่เจ๊เท่านั้นเลยที่ผ่านมาถึงตรงนี้เมื่อกี้ไอ้คนเมื่อกี้ที่มันตามมามันยังมาไม่ถึงเลยอ่ะเพราะว่ามันใจร้อนไง เล่นพวกนี้มันต้องใจเย็นเย็นเย็นไว้ เย็นไว้โยมโยมเย็นไว้ผ่านได้อยู่แล้วว้ายว้ายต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 ายรอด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 ฉันทำได้เห็นไหม easy world แค่เนี้ยไม่เห็นจะมีอะไรเลยเห็นไหม ตุยแค่กี่ครั้งเองเมื่อกี้ใครนับไว้บ้างนับไว้คอมเมนต์หน่อยนะคะว่าเมื่อกี้เจ๊ตุยไปกี่ครั้งนะคะอันนี้คืออะไรอ่ะยิงไง อ๋อเราควบคุมก่อน เฮ้ยโอ้ยควบคุมยากนะว่าไปน่ะ อุ้ยควบคุมยากอ่ะอันเนี้ย ถึงค่อยๆขยับเห็นไหมเราค่อยๆขยับนะคะ ให้มันไปเองเราต้องค่อยๆกระดึบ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  เห็นไหม easy easy ให้แบบให้เจ๊ได้ปรับตัวเห็นไหม หมุน เอ้ย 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 อ้า ไอ้นี่มันไม่ช่วยยิงเลยอ่ะ โอ้โหตายตายตาย ตายตายตายเริ่มโลกเริ่มโลก ว้า Whatwhat ทำได้ แน่นอนเห็นไหม แต่แค่ต้องคุมดีๆหน่อยคุมดีๆ อันนี้คืออะไรอ่ะด่านตรวจ ลง เฮ้ย ขึ้น ผ่านได้จะต้องทำได้ขึ้น ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะครับต้องค่อยๆนะครับเจเฮ้ยไม่มีใครผ่านมาตรงนี้เลยเหรอมีแต่เจ๊อีกแล้วเหรอโอ้สุดยอดไปเลย easy เห็นไหม บอกแล้วว่าให้ทุกคนเล่นอะไรอย่างเงี้ยต้องใจ เฮ้ยขึ้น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  เฮ้ย โอเค โอ้อุกกาบาต โอเคโอเค เราไปได้ No จะผ่านอยู่แล้วว่าใหม่อีกที ผ่านแล้วผ่านแล้ว อุ้ย อุ้ย ตาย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 ไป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  โอเคโอเค โอ้ เอ้า ไอ้นี่มันจะมาเกะกะคนเมื่อกี้มันเกะกะ โอ้โหเอ้ย ไปค่ะ อย่า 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 ต้องรอดต้องรอด รอด ไป รอดรอดต้องรอดสิ No! เราจะต้องทำได้เราจะต้องทำได้ ทำได้ ทำได้ อย่าทำหนู No! เทคสามเทคสาม กระบาดไม่เท่าไหร่เลย ไอ้หน้าขาวเนี่ยดิ ไม่พี่หนูมองไม่เห็นพี่หนูมองไม่เห็นพี่หนูมองไม่เห็น โอ้ย ไม่ผ่านอีกเหรอไม่จบทีอ่ะ ตั้งใจสุดๆตั้งใจสุดๆเราทำได้หญิงเราทำได้เดี๋ยวหญิงจบแล้วประตูอยู่นั่นประตูอยู่ได้ ว่าแล้ว ชอบทำลายความฝันทำลายความหวัง ฮ่าฮ่าแต่ทำไม่ได้หรอก แต่ทำฉันไม่ได้หรอก ยากยากมากเฮ้ยพี่จบแล้วไปบอสแล้ว ต่อไปเป็นบอส โอ้ยดูบอสดิบอสน่ากลัวมาก เฮ้ยกลับ แกเราจะสู้ยังไงไม่มีอาวุธ ไม่มีอาวุธอะอาวุธยังไงกดอาวุธอะ เนี่ย ต้องซื้ออะไม่แล้วถ้าเราไม่ซื้อไม่ได้หรอ โอเคพอก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ดิฉันจะไม่ยอมเสียเงินเด็ดขาดเพราะว่าดิฉันจะเอาเงินไปแต่งตัวนะคะยังไงก็ถือว่าดิฉันผ่านแล้วผ่านมาจนถึงบอสแล้วนะคะ ผ่านจบทุกด่านแล้วยังไงก็อย่าลืมนะครับ Subscribe นะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยครับถ้าชอบคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเกมหน้าเราจะเล่นเกมอะไรกันนะครับบ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันในแมปหน้าจ้าสำหรับเกม Roblox บ๊ายบายค่ะ